เมื่อเธอมีพ่อโรคจิต ชอบกดขี่ข่มเหง ใช้ความรุนแรง แถมยังมีพฤติกรรมชอบแอบถ้ำมองดูลูกสาว และที่ร้ายที่สุดก็คือ เขานั้นอยากจะจับลูกสาวมาทำเมีย กับฉากหน้าของนักบุญที่ทุกคนให้ความนับถือ แล้วสาวน้อยคนนี้จะมีชะตาชีวิตเป็นเช่นไร สวัสดีครับชีวิตติดหนังวันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง Brimstone เคยมีผู้ชมถามว่าผมใช้คอมต่อวันเป็น 10 ชั่วโมงได้ยังไง โดยไม่รู้สึกปวดหรือล้าตา ความลับก็คือเจ้าแว่น OPHTUS ZERO ตัวนี้เลยครับ ที่ทำให้ผมรู้สึกสบายจนเหมือนไม่ได้ใส่แว่น ด้วยวัสดุชนิดพิเศษที่มีน้ำหนักเบา แถมขาแว่นยังทนทานสามารถบิดงอได้ ถ้าใครสนใจแว่นตาคุณภาพไว้สำหรับเล่นเกมหรือทำงานเหมือนกับผม สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ พิเศษเพียงคุณใส่ Code ติดหนัง จะได้รับส่วนลดทันที 100 บาท หนังเปิดตัวที่โบสถ์แห่งหนึ่งในเมืองเล็กๆ สาวน้อยอายุ 13 ปีคนนี้ เธอมีชื่อว่าโจแอนนา พ่อของเธอนั้นเป็นหัวหน้าลัทธิของที่นี่ เขานั้นมีความสามารถในการพูดโน้มน้าวใจให้คนที่ฟังอยู่เชื่อในตัวเขา โดยผู้คนในเมืองนี้ต่างก็ศรัทธาและเชื่อคำพูดของหัวหน้าลัทธิคนนี้ ส่วนแม่ของโจอันนานั้นเธอเป็นเพียงแม่บ้านธรรมดาที่ดูจะเกรงกลัวสามีเอามากๆ ในคืนหนึ่งขณะที่โจอันนาปวดท้อง เธอก็ได้ออกมาเข้าห้องน้ำก็พบว่าตนเองได้มีประจำเดือนเป็นครั้งแรก และตอนนั้นเธอก็ได้เห็นพ่อของเธอพาแม่เข้าไปที่คอกเลี้ยงสัตว์ โจแอนนาได้ตามไปแอบดู ก็เห็นพ่อท่องบทสวดถึงพระเจ้า แล้วก็ใช้แส้เฆี่ยนตีแม่ของเธออย่างแรงหลายต่อหลายที วันรุ่งขึ้นขณะที่โจอันนากำลังอาบน้ำแม่ของเธอได้พูดคุยเกี่ยวกับการมีประจำเดือน แม่ได้อธิบายว่าตอนนี้ร่างกายของเธอได้เข้าสู่การเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วอยู่ๆพ่อก็เปิดประตูเข้ามาและให้แม่ออกไปก่อน โดยบอกว่าเขามีอะไรอยากจะคุยกับลูกสาว พ่อได้ถามโจแอนนาว่าตอนนี้โตเป็นผู้หญิงไม่ใช่เด็กหญิงแล้วใช่ไหม ซึ่งโจแอนนาก็ตอบว่าใช่ เมื่อได้รู้เช่นนั้นพ่อก็เดินออกไป ในวันต่อมาก็ได้มีชายสองคนชื่อว่าซามูเอลและวูฟขี่ม้าผ่านมาพบกับโจแอนนาเพื่อจะขอน้ำดื่ม แต่พวกเขาได้รับบาดเจ็บมากเลยสลบไปทั้งคู่ โจแอนนาก็เลยลากพวกเขาเข้าไปแอบที่โรงเลี้ยงหมู โดยไม่ได้บอกให้พ่อเธอรู้ และได้ช่วยเหลือดูแลทำแผลให้กับพวกเขา แต่ทว่าไอ้สองคนนี้มันก็ไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ครับ หลังจากนั้นพ่อก็ได้มาตามโจแอนนา เพื่อให้เธอไปช่วยอาบน้ำให้กับเขา จนอยู่มาวันหนึ่ง พ่อก็ได้มาแอบดูโจแอนนาเปลี่ยนเสื้อผ้า แม่ที่ผ่านมาเห็นเข้าจึงบอกว่าเธอเป็นลูกสาวของเรานะ แต่ก็โดนพ่อตบและยังโดนเฆี่ยนตีอีกต่างหาก แล้วเมื่อพ่อและแม่ได้ออกไปข้างนอก โจแอนนาจึงได้เอาอาหารมาให้ซามูเอลและวูฟ แต่กลับได้เห็นซามูเอลกำลังลงมือรัดคอวูฟจนตาย โดยซามูเอลได้อธิบายให้โจแอนนาฟังว่า ถ้าเขาไม่ฆ่าวูฟในวันนี้ วันข้างหน้ามันก็ต้องฆ่าเขาแน่ๆ เช้าวันรุ่งขึ้นที่โบสถ์พ่อของเธอก็ได้แสดงอำนาจ ด้วยการเอาตวนมาครอบปากแม่ของโจอันนา เพื่อไม่ให้เธอพูดอะไรได้อีก ซึ่งเธอก็อับอายมากจนเดินไปผูกคอฆ่าตัวตายในตอนนั้น โดยที่โจแอนนาก็ได้แต่ร้องไห้ที่เห็นแม่ตายไปต่อหน้าต่อตา พ่อของโจแอนนาจึงโกรธเมียเป็นอย่างมาก และประณามว่าการกระทำนี้มันจะทำให้เธอต้องตกนรกหมกไหม้ โจแอนนาก็เลยกลับมาหาซามูเอลและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เขาฟังจนหมด จากนั้นไม่นานพ่อก็อ้างถึงลัทธิว่าเป็นความประสงค์ของพระเจ้า และได้เอาตวนมาครอบปากไม่ให้โจแอนนาพูด พร้อมบังคับให้เธอแต่งงาน และคลอดลูกให้กับมัน ตอนนั้นเองซามูเอลก็เปิดประตูเข้ามา เอาปืนจ่อไปที่มัน และบอกว่าโจแอนนาควรจะได้เป็นอิสระจากคนบ้าๆอย่างมึง แต่ไอหัวหน้าลัทธิคนนี้มันก็ได้พูดปั่นหัว โน้มน้าวใจจนซามูเอลเผลอ แล้วมันก็ได้ยื้อแย่งปืนยิงซามูเอลจนถึงแก่ความตาย จากนั้นก็ลากโจแอนนากลับมาบ้าน พร้อมถามว่าชายคนนั้นเป็นใคร เธอก็เลยบอกว่าเขาคือคนรักของเธอ ทำให้มันยิ่งโมโหมากขึ้น และบอกว่าห้ามรักกับชายแปลกหน้า ต้องรักมันเพียงคนเดียวเท่านั้น เมื่อกลับมาถึงบ้านมันก็เฆี่ยนตีโจแอนนา และข่มขืนเธอ ในขณะที่มันหลับอยู่ โจแอนนาก็เลยถือโอกาสหนีไปตายเอาดาบหน้า โดยวิ่งไปเรื่อยๆให้ห่างไกลจากมันมากที่สุด จนร่างกายของเธอนั้นรับไม่ไหว แล้วเธอก็ได้ล้มลง หลังจากนั้นก็ได้มีชาวจีนพเนจรผ่านเข้ามาพบเข้า และช่วยพาเธอขึ้นรถมาด้วย แต่ไอตัวสามีก็ได้พาโจแอนนาไปขายที่ซ่องในเหมืองแร่เมืองมิสมัตให้แก่แฟรงค์ผู้เป็นเจ้าของที่แห่งนี้ ซึ่งไอชายคนนี้มันก็เห็นผู้หญิงเป็นเพียงทาสรับใช้เท่านั้น หลังจากที่ถูกขายแซลลี่หญิงโสเพณีในซ่องคนนี้ก็คอยดูแลโจแอนนา อยู่มาวันหนึ่งก็มีชายมาเที่ยว เห็นโจแอนนาเข้าก็ถูกใจ เสนอจะขอซื้อตัวเธอจากแฟรงค์แต่แซลลี่ก็เข้ามาปกป้องเธอ โดยได้ไปนอนกับไอชายคนนั้นแทน แต่มันก็มีเงื่อนไขว่าโจแอนนาจะต้องยืนดูมันทำด้วย แต่ไอคนนี้มันก็โรคจิตมากๆครับ มันทั้งตบทั้งบีบคอจนแซลลี่เกือบตาย แซลลี่ทนไม่ไหวเลยคว้าปืนขึ้นมายิงมันจนตาย เหตุการณ์นี้ทำให้เซลลี่ต้องถูกตัดสินให้โดนประหารชีวิต หลายปีผ่านไปโจแอนนาโตเป็นสาว และกลายเป็นโสเภณีอยู่ในซ่องของแฟรงค์ โดยเธอมีเพื่อนสนิทชื่อริชที่คุยปรึกษากันได้ทุกเรื่อง แต่วันหนึ่งลิซก็ได้ทะเลาะกับแขกและกัดลิ้นของแขก แฟรงค์เลยเชือดไก่ให้ลิงดูโดยการตัดลิ้นของเธอต่อหน้าทุกคน เพื่อไม่ให้ใครกล้าแข็งข้อขึ้นมาอีก ลิสกลายเป็นใบ้และฝึกพูดภาษามือกับโจแอนนา จากหนังสือที่หมอได้ทิ้งไว้ให้ เธอได้ชวนโจแอนนาให้หนีไปด้วยกัน ในวันถัดมาทั้งสองเลยมาที่ร้านจัดหาคู่ เพื่อจะหาบ้านหลังใหม่ นายหน้าจัดหาคู่บอกว่ามีชายลูกติดต้องการผู้หญิงที่ทำอาหารได้ เพื่อมาแต่งงานและอยู่กินกับเขา ลิซก็ตกลงไปอยู่กับชายคนนั้น แต่ให้ส่งคุณสมบัติของเธอไปบอกเขาด้วยว่า เธอพูดไม่ได้ โดยลิซจะพาโจแอนนาไปอยู่ด้วยในฐานะน้องสาวของเธอ ในคืนนั้นขณะที่ทั้งคู่กำลังเตรียมเก็บข้าวของเพื่อจะแอบหนีไปด้วยกัน แฟรงก์ก็ได้เข้ามาบอกว่ามีแขกต่างเมืองคนหนึ่ง จะมาเหมาซ่องทั้งหมดเพื่อบำเรอตัวเอง ให้ทุกคนแต่งตัวสวยๆ เซ็กซี่เซ็กซี่ และเมื่อโจแอนนาได้เห็นหน้าแขกคนนั้น เธอก็ต้องตกใจอย่างมาก เพราะมันคือไอ้พ่อโรคจิตของเธอนั่นเอง เธอไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง เลยเอาผ้าปิดหน้าไว้ หวังว่ามันจะจำเธอไม่ได้ แต่มันก็ดันจำได้จากไฝ2เม็ดที่ต้นคอ และมันก็เลือกแค่โจแอนนาเพียงคนเดียว จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ขึ้นไปบนห้อง โจแอนนาพยายามบ่ายเบี่ยงที่จะเปิดหน้าออก ไอพ่อโรคจิตก็เลยบอกว่ามันจำลูกสาวตัวเองได้ และพยายามที่จะมีอะไรกับเธอ โจแอนนาที่พยายามจะขัดขืนจึงถูกมันเอาเข็มขัดฟาด เธอจึงร้องขอให้คนช่วย ลิซจึงรีบเปิดประตูเข้ามา เอามีดพกเล็กๆที่ติดตัว ปาดไปที่หน้าของมัน ทำให้มันโมโหมาก จึงใช้มีดเล่มนั้นแทงเข้าไปที่หัวใจของลิซจนถึงแก่ความตาย โจแอนนาก็เลยฉวยโอกาสเอามีดเล่มนั้นมาปาดคอมันจนแน่นิ่งไป แล้วเธอก็เอาตะเกียงไฟเผาซ่องนั้นทิ้ง และรีบหนีออกมา เพื่อจะหนีจากเหตุการณ์ที่แสนเลวร้ายนี้ หลังจากนั้นโจแอนนาก็ไปหาหมอขอให้เขาช่วยตัดลิ้นให้เธอ แต่หมอก็ทำไม่ลงครับ เธอจึงต้องลงมือตัดลิ้นด้วยตัวเอง เพื่อที่เธอจะได้ปลอมตัวเป็นลิซและเดินทางไปหาพ่อม่ายลูกติดคนนั้นแทน หลายปีผ่านไปโจแอนนาที่เปลี่ยนชื่อเป็นลิซได้แต่งงานอยู่กินกับอีไลพ่อม่ายลูกติดคนนั้น และมีลูกสาวกับเขาอีกหนึ่งคน เธอทำงานเป็นผู้ผดุงครรภ์ทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่นมีความสุข จนวันหนึ่งครอบครัวของโจแอนนาได้ไปที่โบสถ์ทำให้เธอได้เจอกับสาธุคุณคนใหม่ ก็คือไอ้พ่อโรคจิตของเธอนั่นเอง มันนั้นยังไม่ตายและตามสืบจนรู้ว่าเธอนั้นอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ทั้งสองก็ทำเหมือนคนไม่รู้จักกันต่อหน้าทุกคน และตอนนั้นได้มีผู้หญิงคนหนึ่งจะคลอดลูก เธอจึงได้ทำหน้าที่ผดุงครรภ์ แต่ทว่าหัวของทารกนั้นใหญ่เกินกว่าที่จะเอาออกมาได้ ภายใต้สถานการณ์ที่ถูกบังคับ โจแอนนาจะต้องเลือกช่วยแม่หรือลูกคนใดคนหนึ่งเท่านั้นให้รอดชีวิต และเธอก็เลือกที่จะช่วยแม่ เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้สามีของหญิงตั้งครรภ์คนดังกล่าว โกรธแค้นเธอเป็นอย่างมาก จึงได้บุกมาที่บ้านของโจแอนนา และโทษว่าเธอทำให้ลูกของเขาต้องตาย สามีของหญิงคนนั้นอาละวาดและเอาปืนยิงเข้าไปในบ้านของเธอ จนสาธุคุณโรคจิตคนนั้นได้เข้ามา โน้มน้าวชายคนนั้น เขาก็เลยสงบลง อีไลจึงพาพ่อโรคจิตของโจแอนนาเข้ามาดื่มภายในบ้าน มันได้พูดกับเธอว่าจะพาเธอกลับไปเป็นเมียของมันให้ได้ทำให้โจแอนนาวิตกกังวลเป็นอย่างมาก ในคืนวันต่อมาเธอจึงได้แอบลอบเข้าไปที่บ้านของไอ้พ่อโรคจิต โดยหวังจะฆ่าเขาทิ้งซะ เพื่อจบสิ้นทุกอย่าง แต่เมื่อเปิดผ้าออกกลับได้พบตุ๊กตาของลูกสาวเธอ เพราะในเวลานั้นพ่อโรคจิตที่รู้ทัน ได้แอบลอบเข้าไปฆ่าอีไลที่บ้าน แล้วเมื่อโจแอนนากลับมาถึงบ้านก็พบว่าสามีของเธอนั้นกำลังจะตาย เขาได้สั่งเสียให้โจแอนนาพาลูกๆไปหลบที่บ้านพ่อของเขา ที่อยู่บนภูเขาสูงเพื่อหลบหนีไอ้สาธุคุณโรคจิตคนนั้น และอย่ากลับมาที่นี่อีก จากนั้นทั้ง3คนก็ได้ออกเดินทางไปที่บ้านของปู่ ท่ามกลางพายุหิมะที่แทบจะมองไม่เห็นอะไร ขณะที่ลูกเลี้ยงของเธอได้ลงจากรถเพื่อจะมองหาเส้นทาง ไอ้พ่อโรคจิตก็ได้ใช้ปืนยิงลูกเลี้ยงของโจแอนนาจนตาย แล้วมันก็หายตัวไปท่ามกลางพายุหิมะ โจแอนนาและลูกสาวจึงได้ออกเดินทางต่อเพียง2คนจนมาถึงบ้านของปู่ แล้วเธอก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เขาฟัง พ่อสามีนั้นเสียใจมากๆกับข่าวการตายของลูกและหลานชายของเขา โจแอนนาที่รู้ดีว่าไอ้พ่อโรคจิตของเธอจะไม่ยอมวางมือจากเรื่องนี้แน่ๆ เธอจึงถือปืนเอาไว้โดยตลอด แต่มันก็หาจังหวะทีเผลอลงมือฆ่าพ่อสามีของเธอจนได้ และในขณะที่โจแอนนากำลังจะพาลูกสาวหลบหนี ไอ้พ่อโรคจิตก็ได้ตามมาจับตัวเธอและลูกสาวเอาไว้ได้ โดยมันได้จับโจแอนนาผูกไว้กับตอไม้และเฆี่ยนตีลูกสาวของเธออย่างทารุณ ด้วยหัวใจของผู้เป็นแม่ เธอจึงยอมบิดหัวไหล่ตัวเองด้วยความเจ็บปวดจนหลุดออกมาได้ แล้วได้ใช้ตะเกียงไฟปาใส่ไอ้พ่อโรคจิตของเธอ ในขณะที่ไฟกำลังลุกท่วมอยู่ พ่อของเธอก็ยังพร่ำถึงเรื่องลัทธิของตน และบอกว่ามันเป็นพระเจ้าไม่มีวันตาย โจแอนนาก็เลยคว้าปืนลูกซองขึ้นมา แล้วยิงไปที่มัน แต่เพื่อความชัวร์เดี๋ยวแม่งไม่ตายอีก หลายปีผ่านไปขณะที่โจแอนนากำลังมีความสุขกับลูกสาวของเธอ และกำลังปลูกบ้านหลังใหม่บนที่ดินของพ่อสามี นายอำเภอคนใหม่ของเมืองมิสมัตก็ได้เดินทางมาที่นี่ เพื่อจะมาจับกลุ่มนักโทษสาว หญิงใบ้ที่มีชื่อว่าลิซในคดีฆาตกรรมแฟรงค์คนคุมซ่องทำให้โจแอนนาหวนคิดได้ว่าลิซได้ลงมือฆ่าแฟรงค์ก่อนจะมาช่วยเธอที่ห้องทำให้โจแอนนาที่ในเวลานี้ทุกคนในเมืองต่างเข้าใจว่าเธอคือลิซต้องถูกจับกุมตัวไปลงโทษ โดยขณะที่กำลังออกเดินทาง โจแอนนาได้มองมาที่ลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย และตัดสินใจกระโดดน้ำเพื่อฆ่าตัวตาย ส่วนนายอำเภอที่คิดว่าเธอนั้นพยายามจะหลบหนี จึงได้ใช้ปืนยิงไปในน้ำเสียงดังลั่น จนลูกสาวของโจแอนนาหันมามองที่แพแล้วหนังก็จบลงที่ลูกสาวของโจแอนนาได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข และหวนคิดถึงแม่ของเธอ โดยส่วนตัวเมื่อดูหนังจบ ผมรู้สึกสงสารชีวิตของนางเอกมากๆเลยครับ เพราะว่าเธอนั้น น่ารักอะ ผมล้อเล่นนะครับ เพราะว่าในบางครั้งแม้แต่ในชีวิตจริง มารร้ายที่มาจากนรกก็มาในรูปแบบของคนใกล้ตัว หรือคนในครอบครัวของเรานี่เอง รวมถึงการใช้ศาสนาและความเชื่อหลอกลวงผู้คน ซึ่งปัจจุบันเราก็ยังคงพบเห็นกันได้อยู่บ่อยๆ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ ก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวไปเตรียมหนังดีหนังเด็ดเรื่องต่อไปก่อน รับรองว่าแซ่บซีดแน่นอน สวัสดีครับ